เราจะปล่อยให้เขาเข้าไม่ได้ มันทำลายเศรษฐกิจของ ชาวบ้านเราหมดไม่ทีนี้เวลามันกลับเข้าไปเนี่ย มันต้องรู้เห็นเป็นใจกันด้วยนะไม่ใช่อะไรต้อง โกลกเข้าไปแล้วก็เอาไปส่งให้เขากันนะคิดดูว่า ลงตากใบก็มีลงไหนอะระวังเรื่องพวกนี้นะต่อไปมาเลก็เข้มงวดเราก็เข้มงวด ทีนี้พี่น้องเราที่ทำมาหากินอยู่ด้วยกันเนี่ย เรื่องการค้าตามแนวชายแดนมันก็ขายที่ไหนโยม ไม่เลี้ยงแล้วเลี้ยงเอาเลี้ยงขายเนี่ยนะ ถ้ามันไม่มีความรุนแรงการลงทุนมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวพอด่านชายแดนเขาเปิดเรื่องการทำมาค้าขายระหว่าง เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่เฉพาะฝั่งเราเพราะฉะนั้นฝั่งเราเองก็ ต้องร่วมมือกันนะครับในการที่เราข้ามไปแนว ฝั่งมาเลเซียหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างจากฝั่งมาเลเซียจะทะลักกลับมาสู่เรา ทาง ผู้นำท้องที่นะครับทางผู้ใหญ่บ้านทางกำนันในการเป็นหูเป็นตาเฝ้าตรวจเฝ้าระวังกัน นะครับทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนเนี่ย สามารถที่จะทำมาหากินได้400 กว่ากิโลพวกเราก็คงทราบดีอยู่แล้วทั้งที่หมู่โนตรงนี้ทั้งที่แหวงนะครับ ฉะนั้นไหน เราไม่ควรจะกระทำเราควรจะกระทำเวลาไหนเราจะไปพัก ขณะที่จรยุทธ์ไป นะครับเราความหมายอยู่ เราในชปต่างๆเนี่ยเป็นเพื่อนรักร่วมชีวิตดูแล ในชีวิตซึ่งกันและกันในขณะที่เรา อย่าเข้าไปนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าตอนนี้เขาเองเขาก็ มาเลเขาก็เป็นห่วงในเรื่องของเราก็ เขาเองอ่ะเขารู้ว่ายาเสพติดอ่ะมันข้ามไปที่ฝั่งเขาอ่ะช่วงที่เราก็ผ่อนปรนใช่ไหมตรงนั้นอ่ะนะ ช่วงที่เกิดความรุนแรงที่มีวางระเบิดแอบวางอะไรบ้างอ่ะเราก็พยายามบอกแม่ทัพทั้ง เรือทำเป็นหมด บอกแล้วเดี๋ยว ผมจะมาส่งประกวดด้วยส่ง แล้วผมจะเป็นนายท้ายหรือนายหัว แล้วก็หัวมาหัวไม่ใหญ่หัว นี่ บ่อยครั้งมากขึ้น เราคงทราบข่าวกันว่าในห่วงที่ผ่านมานะครับในการดูแลให้พี่น้องประชาชนเขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ แล้วก็เราก็จะเป็นหลักประ
มาประมาณสัก2 กิโล จะมีช่องทางท่าข้ามเนี่ยจะมีจุดผ่อนปรนหนึ่งจุดที่ พี่เกียงเคยมาแล้ว
ก็เอา
ครับแต่ใน จะมีรูปแบบของการลาดตระเวนเนี่ยจะมีจุดเฝ้าตรวจโซนบ้านปะอเนี่ยจะประมาณ 22 22 แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ภูเก็ตตา ปาละหารเนี่ยช่วงนี้ที่เมื่อวานผมไปเดินแล้วไปเห็นก็คือข้างในมีรถแบบค่อนข้าง
นี่เรื่อง2-3 พันบาทตรงนี้เรื่องฐานอะไรต่างๆท่าน ผู้บัญชาการฐานบก ท่านแม่ทัพท่านฝากขอบ ตั้งแต่มีมาตรการ ป้องกันไวรัสกลับมายังบ้านเกิด เพราะว่าสถานการณ์ในมาเลเซียนั้น แรงงานต่างๆเรารู้ได้ไงว่าใหญ่
ก็คือการหาข่าวมาครับ
โดรนเราเห็น เราเคยบินโดรนเห็น อ๋อเพราะว่าฝั่งมาเลเขาอ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะพวกเราก็ต้องเป็นหูเป็นตานะยาเสพติดข้ามไปแล้วพวกเรา ที่ผิดกฎหมายที่จะข้ามทางนี้ตัวนี้ <coughs> เราต้องไปทางไหน ดู ออกคำสั่งเตือนเขาเตรียมการวางแผนขั้นต้นของเราว่า เราจะควบคุมสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่แพร่ระบาดของโควิดได้อย่าง